นะครับวันมาริโอ้ เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกจาก ประเทศสเปนนะครับเจอกับมังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเป็นวันมาริโอที่เป็นฝ่ายชนะมาไฟนี้ถือว่าเป็นไฟล้างตาของมังกรทองครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้คะแนนสามท่านอารานุชกลางดอนชัยทาธิและธงชัยทองเสวกครับ
แก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับ มังกรทองเคยแพ้มาก็จริงนะครับแต่ว่าวันนั้นกับวันนี้ครับ ต่างกันครับ วันมาริโอแหมวันนี้ก็ตั้งใจมาแจ้งเกิดเลยครับช่วงหลังๆนี่ ก็แพ้มาสองไฟต์แล้วนะครับวันมาริโอ คู่ส่งท้ายแล้วนะครับค่ำคืนนี้มวยมันวันศุกร์ครับ
คู่มวยล้างตา นะครับวันมาริโอเคยชนะมาครั้งหนึ่งนักชกจากประเทศสเปนนะครับแต่ว่ามา ซ้อมมวยชกมวยอยู่ในเมืองไทยนี่ไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับวันมาริโอถือว่าเป็นมวยที่ กระดูกมวยการผ่านมวยนั้นแข็งโป๊กนะครับ สองไฟหลังนั้นพลาดท่าพ่ายแพ้มานะครับมาดูว่าไฟนี้นี่จะแจ้งเกิดได้สำเร็จหรือเปล่าครับ
เจ้าตัวก็ต่อยมวยนะครับวันมาริโอลูกชายก็ต่อยมวยเหมือนกันครับซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนี่แหละครับ ซ้ายหน้าพยายามกระแทกเข้าไปครับวันมาริโอ
มังกรทอง ดูนะครับขวากับขวานะครับ มีเตะเจาะยางสลับไปด้วยนะครับวันมาริโอก็เดินขยับเข้าไปมังกรทองไม่มีตกใจนะครับมีเตะขาแล้วก็มีหมัดขวานี่คอยบวกคู่นี้นี่ ในไฟต์ก่อนนั้นก็ชกกันสนุกแล้วครับ
จิ้มซ้ายเตะซ้ายครับ เนี่ยครับซ้ายซ้ายหน้าครับของวันมาริโอพยายาม ทักทายไปตลอดเลยนะครับ
มังกรทองนี่น่าจะมีอาชีพจากช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับไหลกำปั้นทีเดียวนะครับถ้าเป็นฝ่ายชนะได้ในการชกไฟนี้นะครับ ดูว่าจะมุ่งมั่นด้วยช่างนุ่นนี่ยืนคุมอยู่ที่มุมเลยครับ วันมาริโอก็ค่อยๆขยับมีหมัดซ้ายหน้านะครับแย่เอาไว้ ดูลูกเตะขาต่อยหมัดก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของวันมาริโอเหมือนกันครับ
ค่อยๆจะ เพิ่มปริมาณการทักทายและก็น้ำหนักของอาวุธกันมากขึ้นครับ ถีบไว้ก่อนครับมังกรทอง วันมาริโอหมัดซ้ายหน้ากระแทก ซ้ายแล้วขวาครับหมัดของวันมาริโอหนึ่งสอง
เอาละครับค่อยๆขยับไปเรื่อยเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่ออกอาวุธกันเท่าไหร่ ดูชั้นดูเชิงดูทิศทางกันไปก่อนแต่เดินเบียดตลอดโอ้โดนเจาะยางไปเหมือนกัน มังกรทองนี่วันนี้ดูว่ามารัดกุมนะครับกาดไม่ตก มีหมัดหน้านี้ก็แย่ไว้เอาแล้วครับแบ็คคิกก็มานะครับวันมาริโอ
พยายามจะเพิ่มความหลากหลายแล้วครับให้คู่ต่อสู้จับทางไม่ได้ครับวันมาริโอ ซ้ายกระแทกเปิดทางครับขวาเตะเจาะล่างซะเลยครับมังกรทอง โอ้นี่ครับแม่จังหวะเข้าจะไปทำครับเจอหมัดซ้ายครับ เต็มกรามเหมือนกันนะครับซ้ายหน้า ของมังกรทองต่อยวันมาริโอเข้าไปครับ
ขยับไปเรื่อยในช่วงโค้งสุดท้ายของยกแรกแล้วนะครับ คู่นี้จะนับน็อกกันได้เห็นหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ นุ่นศรีสะเกษนะครับน่าจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับ วันมาริโอยกนี้ทีมงานนี่บอกให้ขยับขยันออกอาวุธให้มากนะครับแล้วก็เปิดเกมเลยนะครับตั้งแต่ต้นยกที่สองนี่ครับ มังกรทองก็มีลูกถีบนี่ ทำลายจังหวะเอาไว้แหละครับ
พยายามเปิดเกมแล้วนะครับลุยหนักกว่าเดิมครับวันมาริโอเตะมาเตะคืนครับพยายามเถียงครับอย่าให้อย่าให้คำตกฟาก ซ้ายกระแทกไปก่อนครับเล็งแล้วแข้งซ้ายครับวันมาริโอมังกรทองโต้คืนด้วยแข้งขวา
วันมาริโอยังคงขยับเข้าหานะครับหมัดหน้าก็แม่นนะครับกระแทกไปก่อนแล้วก็เตะเจาะยาง เอาจะเร่งเกมกันเมื่อไหร่แล้วครับมวยคู่นี้ดูกันดีๆเบียดเข้าไป หมัดขวาเริ่มมาแล้วครับวันมาริโอมังกรทองก็มีหมัดหน้าแย่โอ้ วงในวงในนี่ ยังถือว่ายังตีกันไม่ถนัดนะครับกรรมการพงษ์พัฒน์ต้องแยกออกมาก่อนครับ
ขยับเข้าไปครับ ถีบไว้ก่อนครับมังกรทอง วันมาริโอพยายามเดินเบียดมังกรทองพยายามเล่นลูกฉับฉวยแล้วครับแข้งซ้ายเตะเจาะล่าง วันมาริโอซ้ายครับ ถีบไว้ก่อนมังกรทองแข้งขวาเตะเจาะล่างมาครับมังกรทองเตะแล้วถีบเลยครับกินเปล่า
ดูว่าอาวุธมวยก็จุกจิกนะครับมีเจาะยางโต้คืนเหมือนกันมังกรทองเบียดเข้าไปโอ้โหวันมาริโอจะชวนมังกรทองนี่ปล้ำในเลยนะครับมังกรทองก็ไล่แขนเอาไว้ทำให้วันมาริโอยังตีไม่ถนัดนะครับแต่ยังคงเป็นฝ่ายเดินขยับเข้าไปหาอย่างต่อเนื่อง มาแล้วครับเบียดเข้าไปมังกรทองมีหมัดลูกเตะเจาะยางคอยบวกโอ้ยเอาโดนเจาะยางเข้าไปเหมือนกันเลยครับมังกรทองวันมาริโอดูว่าจะมั่นใจนะครับไฟนี้เริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดเร็วขึ้นไปแล้วครับ
ถีบไว้ก่อนครับมังกรทองครับ หมัดซ้ายมังกรทอง เตะขวาเจาะล่างครับ พยายามทำลายเกมเดินของวันมาริโอเลยครับหมัดซ้ายลำตัวครับวันมาริโอจิ้มมามังกรทองเตะเจาะล่างคืนเริ่มจะหนักแล้วครับตอนนี้ครับประเคนกันหนักๆครับ
โอ้โห โดนลำตัวเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งหรือเปล่านะครับมังกรทองแล้วก็มีลูกเตะเจาะยางของวันมาริโอนั้นถือว่าแรงใช้ได้นะครับแล้วก็เบียดตลอดโต้คืนเหมือนกันตัดลำตัวมาก็ตัดคืนแล้วครับมังกรทองบอกไม่ยอมเสียเปรียบ เอาเบียดเข้าหาวงในยังตีไม่ได้นะครับกรรมการต้องแยกวันมาริโอต้องเดินเบียดขยับไปเรื่อยครับ มังกรทองยังไม่เร่งรีบออกอาวุธนะครับ แต่ก็ไม่ยอมนะครับยังมีโต้ตลอด ดูครับจังหวะการขยับเข้าไปของวันมาริโอ ทิ่มขวาเข้าไปตรงๆเบียดเข้าไปโอ้หมัดอีกแล้วมังกรทองเริ่มจะไม่กลัวนะครับมีทั้งหมัดทั้งแข้งนี่คอยตอบโต้อยู่ตลอดเกมการชกแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรกันดีๆในยกที่สามนะครับพักกันสักครู่ครับ เปิดเกมมายกที่สามยังคงเดินเหมือนเดิมวันมาริโอค่อยๆขยับมีหมัดสายหน้าเนี่ยแย่เอาไว้ก่อนครับ
เดินเข้าไปครับวันมาริโอครับ มังกรทองพยายามถีบครับ เตะซ้ายวันมาริโอ เตะขวาคืนไปมังกรทอง ขวาเตะเจาะมาครับหนักๆเลยนะครับ เตะเจาะล่างมาเอาหมัดขวาวันมาริโอ ถึงตัวครับวงในพยายามมัดรัดยังตีไม่ได้ครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปเรื่อยนะครับมังกรทองก็เริ่มจะออกอาวุธโต้คืนเหมือนกันไม่กลัวแล้วละครับ วันนี้นะครับเจาะยางวันมาริโอโอ้โหต่อยขวาแล้วก็ฮุกซ้าย มังกรทองก็มีเตะเจาะยางแล้วก็วนออกข้างไปเรื่อยนะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆนะครับรู้นะครับเคยชกกันมาแล้วอาวุธของวันมาริโอนั้นแรงทุกลูกนะครับไม่ประมาทนะครับมังกรทอง
พยายามเดินต่อแล้วครับ วันมาริโอเจอแข้งขวาคืนด้วยอะไรครับแม่ศอกไม่โดนแข้งขวาเตะเจาะมาเตะอีกทีหนึ่ง เริ่มจะมันแข้งหรือเปล่าครับซ้ายคอยกระแทกไว้ครับหมัดหน้า เตะขวาครับ สู้พลางถอยพลางแล้วครับวันมาริโอแทงซ้ายตีเข่าขวา มังกรทองก็พยายามที่จะแทงคืน
เอาละครับมาถึงตอนนี้นี่บรรยากาศในเวทีนี่คึกคักเลยนะครับมังกรทองเริ่มจะออกแข้งได้สวยๆนะครับ แล้วก็ดักแทงด้วยวันมาริโอโอ้โหล้วงลำตัวดูวงใน วงในตีได้ไม่ได้ต้องแยกก่อนแล้วครับตีไม่ถนัดนี่มาดูกันต่อนะครับวันมาริโอยังเดินต่อเนื่อง มังกรทองตีแล้วครับโต้ขึ้นเหมือนกัน หุกสายลำตัวแล้วก็ถอยร่นลงไป วันมาริโอไม่สนเบียดก็หาโอ้โหแต่ลูกนี้นี่พอจับได้นี่บิดจะหักเลยครับ
อยู่ในเหลี่ยมที่เสียเปรียบนะครับโดนขวางหน้าตัวเองไปครับแต่พยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับมังกรทอง หมัดซ้ายเตะขวาเจาะล่างแทงซ้ายดักแทงก่อนเลยครับวงในแทงขวาวันมาริโอตีขวาคืนไปเอาต่างคนต่างตีครับ หลุดลงมาแล้วสับเอาเลยครับวันมาริโอ
ดูว่าพยายามจะเบียดจะ ลุยหนักขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะลูกตัดลำตัวมังกรทองนี่โดนเข้าไปทำท่าไม่ดีแต่ก็ยังมีฮึดตลอดนะครับโดยเฉพาะ ต้องรัดเอาไว้ก่อนนะครับทีมงานของวันมาริโอนี่บอกให้เดินให้ชนเข้าไปมีศอกนำไปด้วยเอาเริ่มเริ่มจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่ามังกรทองเองก็เริ่มออกอาวุธนะครับลูกถีบจุกจิก เบียดเข้าหาหมัดขวามาอีกแล้วต่อยล่างต่อยบนวงในนี่โอ้โหต่างชาติมาขวางนักชกไทยแล้วนะครับดูลูกขวางของวันมาริโอนะครับทำได้ดีแล้วก็มีศอกสลับด้วยครับ
พยายามอาศัยลูกพลิ้วลูกฉับฉวยครับมังกรทองครับวันมาริโอก็เบียดอย่างเดียวครับแหมเครื่องกำลังติดเลยครับหมดยกสามก่อน
เบียดเข้าไป โดนกระจับครับก็ขอโทษขอโพยกันแล้วครับไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไปเอาต้องต้องเดินแล้วครับ วันมาริโอโอ้โห นักชกต่างชาตินะครับนี่ดูวงในดูวงในมังกรทองก็พยายามจะฮึดจะเบียดจะปล้ำในแล้วครับ
ไม่เก่งไม่กลัวครับเดินเข้าหาครับ วงในตีขวาไป นี่ครับกระชากมาแล้วตีซ้ายครับ
ดูว่าวันมาริโอนี่ไหนก็ไม่ไม่เป็นรองนะครับ อาศัยจังหวะนี่แล้วก็มีกระตุกแทงสวยๆด้วย มังกรทอง มวย เข้านะครับแต่ว่าวันนี้ มาเจอกับวันมาริโอ ลงหมุนตีเอาดูจังหวะการไล่แขนตีไม่ได้นะครับจับได้ก็ตีไม่ได้ครับมังกรทองเป็นวันมาริโอนี่ที่ตีได้น้ำได้เนื้อกว่าครับ
อ่าโดนศอกย่อหรือเปล่าครับย่อหรือเปล่าครับอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้ทำท่าย่อแล้วก็ไปเลยครับมังกรทองครับ
โอ้กรรมการนับแล้วนะครับพงษ์พัฒน์โดนเข้าไป ดูนะครับจะไหวหรือไม่ไหวแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยหรือเปล่าเอายังไม่นับยังให้โอกาสนะครับ สับใหญ่เลยนะครับตอนนี้วันมาริโอเริ่มจะบวกเหมือนกันมังกรทองไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เอาขยับเข้าไปไอ้ โอ้โหดูว่าเรี่ยวแรงก็จะลดน้อยถอยไปเยอะเหมือนกันนะครับโดนเข้าไปหนักๆทั้งนั้น ขา โอ้ยลำตัวลำตัวเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับเป็นวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ย้ำแค้นอีกครั้งครับ
อ่ะ จบยกสี่นะครับ แจ้งเกิดได้แล้วครับวันมาริโอ